เช้ามาอาการที่มันแสบแสบมันร้อนๆแล้วก็แดงบวมมากๆอ่ะมันหายไปทุกคน เป็นตัวที่เมย์แนะนำมากๆๆๆๆๆๆจริงๆ ตัวนี้คือแนะนำจริงๆสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MAYNESSA นะคะ จะบอกว่าช่วงนี้เมย์แอบเห็นเพื่อนๆหลายๆ คนไปทำ PICO LASER กันเยอะมากๆเลย บวกกับอากาศตอนนี้คือต้องพูดกันจริงๆว่ามันแย่มากๆทั้งฝุ่น PM 2.5 แบบเน้นๆ ขึ้นตัวแดงเลยด้วยซ้ำอ่ะมันยิ่งทำลายแล้วก็ทำลายผิวของเราหนักมากๆจริงๆค่ะอย่างตัวเมย์เองอ่ะก็เจอปัญหานี้หนักมากจริงๆเหมือนกัน ทั้งผิวพังผิวเป็นสิวแบบอยู่ดีๆก็เห่อขึ้นมาเยอะมากๆเท่านั้นไม่พอนะจู่ๆผิวก็มีผื่นแดงขึ้นมาค่ะทุกคนเป็นผื่นแดงอักเสบบริเวณแบบขอบจมูกบริเวณปากขึ้นมาช้ำหนักมี seb derm ด้วยคือหัวจะปวดมากๆเลยตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่แบบเจ็บปวดหัวใจมากที่สุดแต่ตอนนี้คือผิวเรื่องผื่นแดงผิวอักเสบเนี่ยมันหายไปแล้ว seb derm คือหายไปแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคนวันนี้เมย์ก็เลยจะมารีวิวตัวที่สามารถช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้แบบจริงๆเร่งด่วนด้วยทั้งสมานผิวพังได้แบบดีมากๆซึ่งตัวนั้นก็คือ La Roche-Posay Cicaplast Baume B5 ตัวนี้นี่เองค่ะแต่ก่อนอื่นไปกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อนนะคะส่วนใครที่กด subscribe แล้วเราก็ไปเริ่มดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยค่ะจริงๆอันเนี้ยคือหลอดที่3ของบ้านแล้วทุกคนเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะทั้งเมย์แล้วก็แฟนของเมย์ไปทำ PICO LASER มาค่ะแต่ว่าคนที่ใช้อันนี้เป็นหลักคือแฟนของเมย์ค่ะเพราะว่าแฟนของเมย์ไปทำเป็น Discovery PICO LASER มาซึ่งเป็น PICO LASER ประเภทที่เลือดออกเยอะที่สุดค่ะซึ่งช่วงนั้นนะคะเมย์ก็เลยซื้อตัวนี้มาทาให้แฟนแบบตลอดทั้งวันเลยเรียกว่าจังหวะที่แบบเริ่มรู้สึกเหมือนผิวจะแห้งปุ๊บคือไม่ปล่อยให้มันแห้งเลยคือเราทาตัวนี้เสริมทับเข้าไปทันทีแบบทั้งหน้าซึ่งช่วยได้ดีแบบมากๆจริงๆทุกคนกลายเป็นว่าผิวอะมันหายเร็วมากๆมันสมานตัวได้เร็วมากๆมันฟื้นตัวได้ไวขึ้นแบบจริงๆจนเห็นได้ชัดทั้งๆที่ต้องบอกกันตามตรงว่าก่อนหน้านั้นหลังจากที่เราทำมาเสร็จใหม่ๆอะเลือดมันออกเยอะมากจริงๆมันทำให้เรารู้สึกแบบกลัวว่ามันจะหายไหมเพราะมันเกิดเป็นสะเก็ดด้วยทุกคนแล้วมันก็แบบคนมันไม่เคยทำหรือแบบทำมาครั้งสองครั้งสุดท้ายมันก็ยังรู้สึกกังวลแล้วก็รู้สึกกลัวอยู่ดีว่าหน้ามันจะไม่เป็นแผลจริงๆใช่ไหมอ่ะมันเป็น feel นั้นจริงๆทุกคนจริงๆช่วงนั้นนะคะคือเมย์ลงรีวิวในเพจไปแล้วแล้วเมย์ก็แปะตัว La Roche-Posay อันเนี้ยไว้ตลอดเลยด้วยค่ะเพราะว่ามีคนอ่ะถามมาเยอะช่วงนั้นว่าตอนทำ PICO LASER เนี่ยควรจะต้องใช้สกินแคร์อะไรบ้างควรจะต้องเว้นอะไรบ้างหรือว่างดอะไรบ้างหรืออะไรที่ช่วยทำให้ผิวมันกลับมาได้เร็วมากที่สุดเนื่องจากว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะไม่ได้มีระยะเวลาในการหยุดงานได้นานอ่ะเขาจะ feel ปะคือหลายๆคนก็ทำแล้วอยากจะให้มัน recover ได้เร็วมากที่สุดซึ่งตัวเมย์เองอ่ะก็จะแปะตัว La Roche-Posay อันเนี้ยให้เพื่อนๆตลอดเลยว่าควรจะต้องซื้อควรจะต้องทาแบบตลอดทั้งวันเลยถ้าเกิดใครจะไปทำ PICO LASER ซึ่งตอนนั้นน่ะตัวที่เน้นๆทาเติมตลอดทั้งวันคือตัวนี้เลยทุกคนเพราะว่ามันทำให้ผิว recover ได้เร็วมากยิ่งขึ้นมันสมานตัวแล้วก็ฟื้นฟูได้เร็ว มากๆจริง ๆ ค่ะ อย่างก่อนหน้านี้เอาเดือนนี้เลยทุกคนคือช่วงต้นเดือนอะคือเมย์อยู่ดีก็เป็นเหมือนเป็น seb derm แล้วก็ผื่นแพ้อักเสบ ทั้งตรงขอบจมูกตรงปากตรงคางคือเป็นหมดเลย แล้วมันไม่ใช่แค่เป็นผื่นแดงอักเสบเฉยๆนะทุกคน คือมันร้อนด้วย มันแสบร้อนด้วยคือเมย์งงมากช่วงนั้นคือเมย์แบบ panic เลยว่าแบบไม่รู้จะทำยังไงดี บวกกับไปต่างจังหวัดด้วยก็แบบโอ้ไม่รู้จะเอายังไงเราไม่ได้พกสกินแคร์ไปทุกตัวเมย์พกไปกระจ่อยเดียวเองอ่ะเพราะเมย์ขี้เกียจทาคือก็ต้องยอมรับตรงๆ ไม่รู้ว่าไปแพ้อะไรที่ต่างจังหวัดมาด้วยหรือเปล่าตอนนั้นอ่ะก็เลยไปซื้อตัว La Roche-Posay จากที่ในห้างมา แล้วก็มาทาทุกคน เช้ามาอาการที่มันแสบแสบมันร้อนๆแล้วก็แดงบวมมากๆอ่ะคือมันหายไปทุกคน ซึ่งถามว่าในวันแรกมันหายสนิทเลยไหมที่เป็น seb derm เป็นลอกๆอะไรเงี้ยหายเลยไหมก็ไม่ขนาดนั้นแต่ตื่นเช้ามาตัวความแดงมันหายไปแล้ว ความแสบร้อนมันไม่มีเหลืออยู่แล้วอ่ะมันก็จะเหลือแค่ความแบบลอกๆนิดๆหน่อยๆตรงขอบจมูก ซึ่งเมย์ก็คือทาตัว La Roche-Posay Cicaplast Baume B5+ ตัวนี้ไปเรื่อยๆเลยทุกคน จนมันหายสนิทเอาจริงๆ ระยะเวลาในการทาให้แบบ seb derm หายของเมย์ณตอนนั้นอะใช้ประมาณแค่ 3 วันเองคือมันเลิกลอกแล้วอะเมย์ก็เลยใช้มาจนถึงปัจจุบันค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็ยังทาตัวนี้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเหมือนเดิมทุกวันเลย เพราะจริงๆแล้วตัว La Roche-Posay Cicaplast Baume B5 ตัวนี้ค่ะเขามีส่วนผสมหลายอย่างที่ดีมากๆเลย ตอนที่เปิดตัวสินค้านี้เองจริงๆเมย์ก็ไปร่วมงานมาค่ะ แล้วก็ได้เข้าฟังช่วงที่มีคุณหมอมาอธิบายด้วยนะคะ แล้วก็ตัวทางแบรนด์เนี่ยออกมาอธิบายถึงเรื่องราวต่างๆ ว่าตัวนี้มันดียังไงบ้างมีคุณสมบัติยังไงบ้าง แล้วส่วนผสมแต่ละอย่างเนี่ยมันช่วยเหลืออะไรได้บ้าง ซึ่งอันเนี้ยคือก็เป็นความรู้ใหม่ของเมย์เหมือนกันเมย์ก็คือได้รับรู้มาแล้วก็ค่อนข้างจำได้พอสมควรเลยทุกคนคือแบบจำบางอย่างได้แบบแม่นๆเลย เพราะว่ามันน่าสนใจมากๆ แล้วมันดูช่วยเหลือผิวได้ดีมากๆค่ะ อย่างตัวนี้เองค่ะเขาก็จะมี Tribioma ค่ะ ก็คือ 3 MICROBIOME Active ที่จะช่วยเพิ่มปริมาณแบคทีเรียดีค่ะ แล้วก็ลดแบคทีเรียตัวร้ายค่ะ เพื่อคืนสมดุลผิวให้กับตัวเราค่ะ ทีนี้เนี่ยมันก็เลยจะทำให้ผิวของเรามีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ซ่อมแซมเซลล์ผิวของเราได้ด้วย ส่วนผสมหลักๆของตัวนี้นะคะ ก็จะมี 5% วิตามิน B5 ค่ะ Tribioma Madecassoside Panthenol Thermal Water ค่ะ Shea Butter Zinc แล้วก็แมงกานีสค่ะ ซึ่งจากส่วนผสมทั้งหมดที่เมย์บอกไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ คือเขาก็จะเพิ่มแบคทีเรียที่ดีต่อผิวของเรานะคะ อย่างที่เมย์ได้บอกไปตั้งแต่ตอนต้นเรื่องของ Tribioma ใช่ไหมที่เขามีสาร Microbio Active แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการลดการระคายเคืองของผิวนะคะ ลดการอักเสบต่างๆค่ะ ช่วยกระตุ้นการซ่อมแซมของเซลล์ผิวค่ะ แล้วก็ฟื้นฟูผิวที่ถูกทำร้าย เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราค่ะ แล้วที่สำคัญเลยอย่างสุดท้ายก็คือช่วยในเรื่องของการลดแบคทีเรียสะสมในผิวของเราได้ด้วยค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดถามว่าตัวนี้เหมาะกับการใช้ตอนไหนได้บ้างนอกเหนือจากการไปทำเลเซอร์มา อันนี้ต้องบอกว่าสามารถใช้ได้ทุกเลเซอร์เลยนะทุกคน เพราะว่าอันเนี้ยสามารถทาได้ทั้งตัวค่ะ ไม่ได้ทาได้เฉพาะแค่หน้าอย่างเดียวเท่านั้น แล้วก็ไม่ได้ใช้ทาได้เฉพาะหลังจากการทำ PICO LASER เท่านั้นด้วยทุกคน นอกเหนือจากการใช้ตอนไปทำเลเซอร์ได้ทุกอย่างแล้วนะคะทุกคน อันเนี้ยคือใช้ได้ทุกเมื่อทุกเวลาเลย จริงๆ แม้กระทั่งตอนที่หลังจากการไปทำหัตถการที่คลินิกมาก็ได้ หรือจะเป็นช่วงเวลาที่แบบมีผื่นแพ้ขึ้นมาผิวแดงแห้งลอกระคายเคืองผิวอักเสบมีความคันขึ้นมา หรือแม้กระทั่งตอนที่โดนน้ำร้อนลวกหรือว่าไปล้มเข่าถลอกอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ La Roche-Posay ตัวนี้ได้เหมือนกันค่ะ แต่อย่างตอนนี้ตัวเมย์เองนะใช้ La Roche-Posay ตัวรุ่นนี้ค่ะ ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยทุกคน คือใช้ก่อนแต่งหน้าด้วยเหมือนกันนะคะ คือใช้เป็นตัวหลักปิดจบตัวสุดท้าย เป็นตัวที่ถ้าเกิดใช้ตอนกลางคืนเมย์ก็จะโบกเยอะที่สุดแบบก่อนนอนไปเลย เพราะว่าตั้งแต่ใช้อ่ะมันไม่ทำให้เมย์หน้าแดงอีกต่อไปทุกคน คือมันไม่เป็น seb derm อีกผิวไม่มีปัญหาเรื่องแห้งลอกใดๆทั้งสิ้นอีกเลย มันมีความชุ่มชื้นมันกลับมาดีมากยิ่งขึ้น รวมถึงตรงสิว ตรงคาง ตรงคอ ตรงหน้าผากอะไรเงี้ย คือช่วงแรกมันแดงมากจริงๆทุกคนมันแดงแบบน่ากลัวมากอะแต่ว่าตั้งแต่ใช้อันเนี้ยคือมันก็ค่อยๆ ลดความแดงไปเรื่อยๆ แล้วสิวมันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆด้วยทุกคน ตอนเนี้ยถ้าเกิดสังเกตดีๆอะมันจะเหลือตัวรอยเยอะที่สุดแล้วค่ะ แบบความแดงหรือตัวสิวอักเสบอะไรเงี้ย มันน้อยลงไปเยอะมากแบบแทบจะเหลืออยู่แค่ประมาณ 10%แล้วค่ะ อ๋อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งคือตัวเนี้ยอ่อนโยนมากๆทุกคน เพราะว่าไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มี mineral oil ด้วย ที่สำคัญตัวเนี้ยสามารถใช้ได้กับเด็กด้วยนะคะ สามารถใช้กับเด็กทารกตั้งแต่ 1 สัปดาห์ขึ้นไปได้เลยค่ะ เป็นตัวที่เมย์แนะนำมากๆๆๆๆๆๆจริง ๆ ตัวเนี้ยคือแนะนำจริง ๆ เพราะว่าใช้ดีอ่อนโยนแล้วก็ปลอบประโลมผิวได้ดีมากๆจริง ๆ ช่วงเวลาที่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะจู่ๆผิวแดงผิวเป็นผื่นแห้งลอกหรือแบบอักเสบขึ้นมาแสบร้อนเหมือนอย่างที่เมย์เป็นเนี่ยลองทาตัวนี้เข้าไปค่ะ ไม่ต้องไปแช่เย็นไม่ต้องอะไรเลยอยู่ในอากาศปกติตามที่เราใช้ชีวิตได้เลยค่ะ ทาปุ๊บเช้ามาอาการเหล่านั้นมันจะค่อยๆดีขึ้นจริง ๆ แล้วก็แนะนำว่าถ้าเกิดมีปัญหาอยู่นะ ควรใช้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น และถ้าเกิดใครไม่ได้แต่งหน้าเนี่ยก็ทาเติมระหว่างวันได้ก็จะยิ่งดีมากๆ มันจะยิ่งสมานทุกอย่าง แล้วก็ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับตัว La Roche-Posay Cicaplast Baume B5 Plus ตัวนี้นะคะ เขาจะมีขายทั้งหมด 3 ขนาดด้วยกันค่ะทุกคน 15 ml ราคา 300 บาท 40 ml ราคา 600 บาท และขนาดสุดท้ายค่ะ 100 ml ราคา 1,000 บาทนั่นเอง ซึ่งตัวนี้สามารถหาซื้อง่ายๆได้เลยที่Watsons Boots EVEANDBOY Beautrium หรือว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ของ La Roche-Posay เองนะคะ ที่โรงพยาบาลก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ รวมถึงถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกไปที่หน้าร้าน ก็สามารถหาซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่า La Roche-Posay เองเนี่ยมี Official ของตัวเองขายอยู่ที่ Lazada Shopee Konvy รวมถึง Central Online ก็มีเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งต้องบอกจริงๆว่าช่วงเวลานี้เมย์อยากให้เพื่อนๆดูแลผิวตัวเองให้ดีมากๆค่ะ ถ้าเกิดมีผื่นแพ้ขึ้นมาเล็กน้อยเนี่ยก็ควรต้องรีบใช้นะคะ มันจะได้ไม่ลามไปมากกว่าเดิม หรือว่าผิวมันพังไปยิ่งกว่าเดิม และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปจากเมย์วันนี้ค่ะตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ